กราบสวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยความเคารพ อย่างสูงป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official เวลาประมาณ สิบเก้า สามสิบ ตอนนี้ป๋ามดก็ได้มาถึงที่โดม เพื่อจะ ถ่ายทอด สิ่งต่างๆบรรยากาศเวที ที่โดมนะครับผมเราก็เดินมา สวัสดีครับอันนี้ก็เจอแม่ค้า ประจำของ
ดีค่ะ
ของเรานะครับ มาขายประจำ ผมก็กินประจำ
<laughs>
ก็ขายดีอะเนาะ
ก็
ศิลปินนักร้องแดนเซอร์ก็มาเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มาขายอะเป็นเจ้าประจำของขายมานานยังครับ
ค่ะ ขายมา เจ็ดปีแปดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปีแปดปีแล้ว
ค่ะ
โอ้ขายมานานแล้วเนาะ
ค่ะ
เออโอ้โห ก็ขายมาที่โดมเนี่ยนะตั้งแต่พ่อสงกรานต์ยังอยู่เลย
โดมนี่เพิ่งมาได้ประมาณเข้าปีที่สองเลยค่ะ
อ๋อเพิ่งปีที่สองแต่จริงๆแล้วไปขายที่ที่เก่า
แต่
ที่โดมเก่าไอ้ไอ้ที่บ้านบ้านพักของแดนเซอร์
เมื่อก่อนนี่ขายอยู่นู่นนะเพชรบูรณ์ค่ะ
อ๋อขายเพชรบูรณ์
เพิ่งย้ายมานี่
เพิ่งย้ายมามานี่มามากี่ปีแล้วครับผม
เพิ่งมาได้เข้าปีที่สองเลยค่ะ
อ๋อปีที่สองคุณพี่ชื่ออะไรนะ
จันแสงค่ะ
จันแสงชื่อเพราะซะด้วยคุณพี่จันแสงนะครับผมก็เกียรติอย่างยิ่งที่เข้าช่องผมแล้วมาขายประจำมันมีอะไรลูกชิ้นกาแฟอะไรทุกอย่างแดนซงแดนเซอร์แล้วก็อะไรครับ
<laughs> ลูกชิ้นนึ่งกาแฟ ขนมจีบ
ขนมจีบ
ค่ะ
ทุกอย่างนะ
ค่ะ
เออก็มีผู้ที่มาซื้อประจำคือแดนเซอร์ศิลปิน
ค่ะ
พี่จันแสงก็มาขายประจำผมก็เจอก็กินบ้างไม่กินบ้าง แต่ก็ทักทาย
<laughs> แม่เราแก้วนะ
พี่ อ่าแม่นี่แดนเซอร์มาแล้วครับผม
ค่ะ
แม่แดนเซอร์แล้วเออสวัสดีครับน้องแดนเซอร์คนสวยสวยๆทั้งนั้นเลยน่ารักด้วย เออเอาน้องคนนี้ก็สวยเพิ่งมามาใหม่เปล่ามานานยัง
นานแล้วครับ
มานานแล้วโอ้โหพี่จำไม่ได้แดนเซอร์เยอะน้องน้องมานานยัง
เพิ่งมาเดือนนี้ครับต้นเดือน
ต้นเดือนบ้านอยู่ไหนคะ
อยู่ลพบุรี
โอ้โหว่าอีสานได้บอ <laughs> เหมือนกัน same same
ฟังได้เฉย
เนี่ยเออฟังได้เนี่ยน้องมาจากไหนจ๊ะ
มาสารคาม
เอาอีสาขาเมื่อคืนนี้ได้ได้ได้เข้ากล้องพี่ป่ะเจอกันป่ะ ป๋ามดอ่ะพี่เลี้ยงหมูกระทะ
ไม่ได้มาครับเพิ่งมา
เอาได้มานะ
วันนี้
อานะจ๊ะโชคดีนะเดี๋ยวป๋ามดก็ไปถ่ายต่อไปครับผม
ครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับครูวี่สวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพ ขอกราบที่อกเลยนะครับไม่เจอตั้งนานเลยโควิดเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นเป็นก็
เก่งมาก
เป็นสามรอบแล้ว
เป็นตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้ว
เอ่ออ้าวปักอังเปาอ๋อนี่ใครพระเอกของช่องผมเองสวัสดีครับอังเปาครับ
พี่เป็น จนเหนื่อยแล้วเราก็อาจจะเป็นอีกอยู่เนี่ย
เป็นจนหายแล้ว
เหรอ
คิดว่า
ไม่ตรวจเท่ากับไม่เป็นใช่ไหม
เหรอ ไม่เป็นแล้วเป็นแล้วไม่เป็นแล้วอังเปาอยู่ได้สามเดือน
ใช่
ครับวันนี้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 ก็ มาซ้อมนะฮะ
วันนี้ลงเพลงสู่สายใยจ้า
ครู ครับผมขอบคุณมากครับ
วาย
ลงเพลงท่าเต้น
ถูกหวยเหรอเนี่ย
ครับ ครับผม
ลงเพลงท่าเต้นสู่สายใยนะคะวันนี้
ถูก เอ่อปาก็ถูกหวยแล้วครับผมสวัสดีครับคุณปอครับ เรายังค้างค่านั่นก็อยู่นะเดี๋ยวผมรวมแล้ว
ได้ครับไม่ยากไม่ยาก
ค้างค้าง โอเคครับครับผมอันนี้ต่อไปนะครับผม เอ่อเบื้องเอ่อ เอ่อยังไม่ได้ซ้อมอะเดี๋ยวก็จะซ้อมมีแมวล่าด้วยแต่มีแมวล่ามีเสียงเพลงอะ เอ่อ ป๋ามดก็ไม่ได้ไปฮะมาถ่ายเบื้องหลังเวทีอันนี้ก็น้องแดนเซอร์ ก็มากินอะไรอ้าวรถรถรถมาแล้วครับผม รถของอ่า รถแห่มาแล้วครับผมมาแล้ว รถแห่มาแล้ว รถแห่แล้วก็ไปถ่ายรถแห่ดีกว่า เพราะว่ามาแล้วไงรถแห่เราก็เออจังหวะมาดีเลยเราได้จังหวะเราแฟนคลับ เอฟ ซี เอ่อสดสดเลยเดี๋ยว เปิดแอร์ ครับผมครับผมครับผมอ่าเปิดแกทักป๋ามดแล้ว ไม่รู้ใครขับครับ สารถี สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์นักดนตรีทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับต้อนรับมารอถ่ายถ่ายคลิปนะครับ พ่อพ่อวรชัยพ่อพระเอกไลฟ์สดคนดูสองสามพันเลยนะจ๊ะ สวัสดีครับพ่อแหลมสวัสดีครับพ่อแหลมสวัสดีครับ โอ้ใครลงมาบ้างเนี่ย สวัสดีครับอาจารย์นะผมอาจารย์นักดนตรีและนี่ก็อาจารย์สุทินครับผม ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ใครขับเนี่ย ใครขับเนี่ยคนขับใครครับ ใครขับกันเนี่ย
สวัสดีครับป๋ามด
โอ้ เสียเอง
ม่วนจวดจวด
เสียเสียเสียชื่ออะไรนะเสียอะไรนะ
ครับผม
เสียหมี
ครับผม
เสียหมีเจ้าของรถบัสสามคันเราจะมาร่วมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม เรามาดูบรรยากาศต่อไปนะครับผม เหนื่อยไหมครับอาจารย์ แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง โควิดอย่าเป็นนะเนี่ยมี อีกหนึ่งคนนะที่ไม่ไม่ไม่เป็นโควิดนะครับเนี่ยไม่เป็นเลยครับบุญบารมีสูงส่งนะครับผมสวัสดีครับ ท่านพระเอกอ่าอ่าอ่าเต้าเบิร์ดมาดูหน่อยดิ
ครับผมป๋ามด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้มาที่เลยนี่เดี๋ยวสัมภาษณ์ส่วนตัวหน่อยนะเดี๋ยวก่อนลงมาก่อนท่านอาจารย์
เอาลังแซกมาให้หน่อยสิเต้า
เอ่อ เต้าเบิร์ดเนี่ยเขาเปิดช่องใหม่แล้วอ่าอาจารย์เก่งเปิดหรือยัง ต้องมาว่าช่องป๋ามดนะสนับสนุนป๋ามดเลยนะครับโอ้ย รอมานานแล้วเนี่ยเราไม่ได้เว้ากันเลย คิดถึงหายไปไหนมาเนี่ยเป็นโควิดหรือเปล่า
ไม่
ไม่เป็นนะ
ไม่ได้เป็น
เออยังอุ้ยยังหล่อเหมือนเดิมนะเนี่ย
ใช่ครับใช่
ยังหล่อไหม
หล่อครับหล่อหล่อเหมือนเดิม
โอ้โหเราต้องคุยกันหน่อยแล้วนะคิดถึงนะ คิดถึงมาก
เป็นไงป๋าเป็นไง
โอ้
สบายดี
ป๋าก็อีล็อกก็แก๊กไปเรื่อยทำโน่นทำนี่ไป เอากลับมาหมดแล้วใช่ไหม
กลับมาหมดครับ
เล่นกี่ชั่วโมงฮะ
เล่นสามชั่วโมงสามชั่วโมงกว่า
ถามว่าต่อต่อเวลาไหม
ไม่ไปต่อไปต่อ
กลับเลยใช่ไหม
ครับเลยฝนพอดีฝนตกเลย
เออแล้วคนเยอะไหม
คนเยอะคนเยอะคนเยอะ
เราไม่ได้ถ่ายเราไม่ได้ไปผมไม่ได้ไป ว่าไงครับเต้าเบิร์ดอ่าช่องใหม่ของเต้าเบิร์ดนะครับผมนักดนตรีฝีมือคนหนึ่งนะครับผมลีลาวาทศิลป์สุดยอด ครับผมไปต่อครับ ครับผมต่อต่อแสงสีสวยครับผม เฮียหมีเฮียหมี อันนี้ก็คนสวย เอ่อกาแฟเรามาเรื่อยๆคลิปนี้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับผม คลิปนี้อยู่เบื้องหลัง เอาละ เราเจอแดนเซอร์อ่าสวัสดีจ้าแดนเซอร์ โอ้กำลังซ้อมเต้นเลยจ้ามาใหม่หรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีมาใหม่ครับ
มา เข้าใหม่แล้วกำลังซ้อมใช่ไหมชื่ออะไรจ้าหนู
ชื่อภูมิครับ
ชื่อภูมิมาจากไหนคะ
ครับ อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร
อ่าไว้ชื่อภูมิมาจังหวัดสกลนครโอเคนะน้องภูมินะให้มันมาโชคดีนะ
ครับ ครับ
รุ่งโรจน์ แฟนคลับ เอฟ ซี เยอะๆอ่านี่ชื่ออะไรจ้า
ต้นหนาวครับ
อยู่มาจากไหนจ้าชื่อดังๆ
ต้นหนาวครับ
ต้นหนาวมาจากไหนจ้า
มาจากระเบียบครับ
อ๋อทำไมย้ายมา
อยากบรรยากาศ
เพื่อนอยู่นี่ ฮะ
อยากเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆครับ
อ๋ออยากเปลี่ยนหาประสบการณ์นะชื่ออะไรเอ่ออยู่มาจากระเบียบบ้านบ้านอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่กุดลังครับ
อะ
กุดลังครับ
กุดลังจังหวัด
สารคาม
สารคามนี่นะโอเคนะน้องชื่อดังๆเลย
ต้นหนาวครับ
ต้น
ต้นหนาว
ต้นลานโอเคครับน้องครับอ่าครับน้องโชคดีนะ ขอให้อ่าอาจจะเรื่อยๆหน้าที่การงานนะจ๊ะ สวัสดีครับ แดนเซอร์ทุกคนมาแล้วป๋ามด สวัสดีจ้าคนสวย อ่าวันนี้กี่ทุ่มคะกี่โมงคะอะไรกี่โมงจ้า
นัดทุ่มนึงแต่ไม่รู้จะได้ขึ้นกี่
โอเคจ้า อ่า มาโอ้ยมาเจอมาเจอคนดัง เก้าพัน กว่าแล้วไลฟ์เมื่อเช้าเนี่ย
พ่อว่าดีจ้ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าอ้าวอาจารย์เหนื่อยไหมอาจารย์
เอาว่าไงครับลูกศิษย์
อาจารย์ไปเหนื่อยไหมเหนื่อยเลยผมดูแล้วเหนื่อย
เหนื่อยครับ รถแห่เพิ่งมา
โอ้สุดยอด
วันนี้ป๋ามดได้กี่คลิปแล้วครับ
โอ้ได้หลายคลิปแต่เราพอใจแล้วคนดูพันสองพันไปเรื่อยๆหลายๆคลิปไปเรื่อยๆเราพอใจแล้วหลักพันนี่เราถือสุดยอดอาจารย์
เออก็ไปเรื่อยๆ ครับผม
อาจารย์เหนื่อยมากเลยดูแล้วกินน้ำเนี่ยอาจารย์
อาจารย์จะไปดูเสื้อผ้าก่อนตากไว้มันเปียกไปแล้วบอก
กิน เอาเลยเอาเลย ไม่จ้าแม่ แม่ผิวสีน้ำผึ้งคนสวย
อยู่บ่อยากให้เปลี่ยนชื่อให้หนูเป็นน้ำผึ้งแล้วพี่น้อง
อ่าน้ำผึ้งนะแม่สวยคนสวยอ่ะ ผมก็ โอเคว่าไงจ้าสวัสดีแดนเซอร์คนสวยอ่าเราไปถ่ายบรรยากาศแดนเซอร์คนสวยคนสวยคนสวยแดนเซอร์ของวงสาวน้อยแพ้คนนี้ก็สวยที่สุดเลยเนี่ยอยู่มานานแล้ว ตั้งแต่มาอยู่อยู่บ้านบอสผมมาใหม่ยังอยู่บ้านบอสอยู่เลยนะ ใช่ไหมผมมาใหม่
ใช่ค่ะแล้วก็
เอออยู่บ้านบอส
อยู่อยู่หมอลำปีนี้ก็คือเป็นปีที่สี่แล้ว
ที่ที่สี่ของวงสาวน้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นวงแรก
ครับผม วงแรกที่เรามาอยู่แล้วบ้านหนูชื่ออะไรนะอยู่เออบ้านเดิมอยู่ที่ไหนนะ
ใช่ บ้านหนูอยู่โกสุม
โกสุมใช่ไหมอ๋อคนที่นี่โอเคนะหนูนะชื่อชื่อชื่ออะไรจ๊ะ
ใช่ จ๋า ชื่อลูกกอบ
ไปพี่เหมียวแล้วสิแกะให้
ลูกกอล์ฟอ่าคนดังนะลูกกอล์ฟเนี่ยได้ยินชื่อบ่อยลูกกอล์ฟสวัสดีนะจ๊ะ จ้าอ้าวแล้วนี่ก็สวัสดีนะจ๊ะ เนี่ยหารายได้พิเศษขายลอตเตอรี่นะครับสนับสนุนได้ครับแม่ลุงนภา
ค่ะลุงนภาค่ะไม่ใช่ลุงทิวานะคะ
ไม่ผิดอ่า จ้าลุงนภา
บอกกับผู้ใดเปลี่ยนซื้อให้มุนันหมดทุกคน
แล้วเรียบร้อยยังอ่ะฉีดแล้วเป็นไง โอเค โอเคนะอันนี้สวยหน้าใสเนี่ยไปโบท็อกมาเปล่า
ว้ายยังเลยค่ะ
แล้วก็ก็สวยด้วยธรรมชาติอันนี้ก็สวยอันนี้ผมผมผมชอบอยู่นะสีอ่าเขาเรียกน้ำผึ้งผิวน้ำผึ้ง
แล้วว่าหนูแหล่พี่น้องจิถือว่าเป็นคำชมค่ะ
อ่า ชื่อชื่ออะไรป๋ามดตั้งชื่อชื่อว่าอะไร
น้องน้ำผึ้งค่ะ
เอ อผิวสีน้ำผึ้งผิว
ค่ะขายบัตรนะคะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันนะคะพรุ่งนี้
โอเค จ้า ครับผม
ร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
ครับร้อยยี่สิบเก้าบาทนะ
ค่ะ
โอเคครับแฟนคลับเอฟซี
มันเบิ่งโชว์ไหมค่ะพี่น้อง
ครับผม
ค่ะ
ครับผมเบื้องหลังวันนี้อากาศแฟนคลับด้วยความเคารพนะครับวันที่พรุ่งนี้นะวันที่ยี่สิบเจ็ดก็แฟนคลับ เอฟ ซี เอ่อเอ่อเป็นกำลังใจให้เอ่อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงบัตรกลุ่มปิดนะฮะร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ คลิปนี้ก็ใครดูก็ขอให้รวยๆมีโชคมีลาภมีวาสนาป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official กราบในทรวงอกทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ